ถ้าเราแบ่งฝ่ายกันน่ะ ทะเลาะเบาะแว้งกันก็จะเป็นกรรม มันจะส่งผลภายในชาติหน้า ทำให้เรามาจองเวรจองกรรมกันอีก เราต้องทำความดีให้เห็นก่อนเขาถึงจะเมตตาเรา ทำบ่อยๆเดี๋ยวเขาก็เห็นบุญคุณเราจะเมตตาเรา สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือศีลนั่นแหละโยม เน้นเห็นเมตตา เพราะท่านมีเมตตาสูงมากๆท่านไม่เคยคิดร้ายกับใครเลย ช่วยแบ่งปัน ความรักความเมตตาของท่าน ให้เยาวชนทั้งหมดเลย เชิญชวนให้ ประชาชนทุกคนญาติโยมทุกคนปฏิบัติธรรม ถวายในหลวงเพื่อทดแทนในหลวง ให้ในหลวงได้สบายใจขึ้นประเทศไทยโชคดีที่มีในหลวงรู้สึกว่าโชคดีมากๆเลย